สาม เคล็ดลับในการหาไอเดียในการอัดคลิปวิดีโอและไลฟ์สด ใครบ้างคะที่กำลังมีปัญหาในเรื่องของการคิดคอนเทนต์ ไม่รู้จะไลฟ์สดเรื่องอะไรดี ไม่รู้จะพูดเรื่องอะไรดี ลองมาฟังไอเดียนี้ดูนะคะ รับรองค่ะว่าคุ้มแน่นอนค่ะ และข้อที่หนึ่งค่ะ ทุกคนเคยสังเกตไหมคะว่าเวลาที่ไอเดียของเราเนี่ยดีๆ มันปิ๊งแว็บขึ้นมาเนี่ย มันมักจะมาแค่แว็บเดียวค่ะ ดังนั้นนะคะ อย่าลืมค่ะ พกกระดาษและดินสอปากกาก็ได้ค่ะ เตรียมเอาไว้ติดตัวไว้ข้างๆนะคะ แล้วเวลาที่ไอเดียนั้นปิ๊งแว็บขึ้นมานะคะ เรารีบจดเอาไว้เลยค่ะ เพราะเราจดมาปุ๊บนะคะ แล้วเราก็เอามาทำเป็นคอนเทนต์ เอามาทำเป็นไลฟ์สดได้ค่ะ มนุษย์ทุกคนนะคะ คิดวันหนึ่งเนี่ย วันละ สามหมื่น ถึง หกหมื่น เรื่องเลยนะคะ มันจะต้องมีสักเรื่องที่มันเป็นไอเดียเจ๋งๆ ดังนั้นอย่าลืมจดนะคะ และข้อที่สองค่ะ คือเอามาจากปัญหาของผู้คนค่ะ ถ้าเกิดมีเพื่อนหรือมีใครที่เขามาขอคำปรึกษาหรือว่าเขามาถามอะไรเราเนี่ย เราก็สามารถเอาสิ่งนั้นละค่ะ มาทำเป็นคอนเทนต์ได้ ถ้าเกิดเราสามารถแก้ปัญหาให้กับใครได้ ในเรื่องที่เรารู้อยู่แล้ว ในเรื่องที่เรามีความชำนาญอยู่แล้ว เรื่องนั้นก็สามารถทำเป็นคอนเทนต์ได้เช่นกันค่ะ และไอเดียที่สามนะคะ เป็นไอเดียที่เจ๋งมากๆเลยค่ะ เพราะครูแก้วใช้ไอเดียนี้มาตลอดเลยนะคะ นั่นก็คือไม่ว่าเราจะอ่านหนังสือ ไม่ว่าเราจะลงเรียนคอร์สไหนก็ตาม ถ้าเกิดสิ่งสิ่งนั้นเนี่ยมันมีประโยชน์ต่อผู้คนค่ะ เราก็จะเอาสิ่งนั้นละค่ะ มาทำเป็นคอนเทนต์ เอาออกมาทำคลิปวิดีโอ เอาออกมาทำไลฟ์สดค่ะ เปลี่ยนจากการที่เราเนี่ยไปอ่านอย่างเดียว กลับเป็นอ่านแล้วก็ส่งต่อด้วยการอัดคลิปวิดีโอหรือว่าเอามาไลฟ์สดนั่นเองค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะทุกคน ถ้าเกิดได้ไอเดียดีๆมานะคะ อย่าลืมจดเอาไว้ล่ะ เพราะไม่งั้นนะคะ ไอเดียดีๆนั้นอาจจะหายไป พอกลับมาคิดอีกทีนึง อ้าว ลืมไปแล้วนะคะ คิดไม่ออกแล้ว ดังนั้นนะคะ จดค่ะ แต่ถ้าเกิดใครชอบคลิปนี้นะคะ อย่าลืมกดหัวใจแล้วกดติดตามแล้วกดแชร์ให้กับครูแก้วด้วยนะคะ แล้วมาพบกันในคลิปต่อไปค่ะ